ส่วนต่อมาก็คือ Detail Detail ก็จะเป็นการปรับความคมชัดแล้วก็ปรับ noise ในภาพนะครับ อ่า เหมือนบางครั้งเราถ่ายภาพที่ เห็น noise เยอะอย่างเงี้ยเราก็จะใช้ การลบ noise นิดนึงช่วยได้นะครับ อันนี้ ได้ เหมือนภาพเราต้องการภาพให้ชัดขึ้นอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ เราก็ใช้ Sharpen นิ่ง ถ่ายภาพมันก็จะชัดขึ้นนะครับ อ พอภาพชัดปุ๊บ มันอาจจะ เห็นเป็นเนี่ย เม็ดเม็ดมีน้อยใช่ไหมเราก็อาจจะใช้นี้ช่วย แต่ว่าถ้าเราดึงเยอะเกินไปก็ไม่ดีนะครับ ภาพมันจะแตก เนาะอ่าโอเคเรากลับที่เดิมก่อน มันขึ้นนิดเดียว ในส่วนของ detail ต่อมา Color Mix นะครับ ก็จะเป็นการปรับสีของภาพนะครับ ก็อันแรกก็คือเอ่อ Hue นะครับ ก็จะเป็น สีสันแล้วก็เฉดสีของภาพนะครับ ในส่วนที่สองก็คือ Saturation นะครับ ก็จะเป็นความอิ่มของตัวสีความเข้มความอ่อนของของภาพนะครับ ส่วนอันที่สามก็คือ Luminance นะครับ ก็จะมีความสว่างในส่วนที่สว่างของสีในภาพนะครับ เหมือนเราต้องการให้คนผิวขาวมากกว่าเดิมเนี้ย เราก็จะไปที่ Luminance นะครับ แล้วก็ผิวคนเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ที่ สีส้มใช่ไหมครับ แต่มันมีวิธีอีกวิธีหนึ่งในการที่จะ ที่เราคือตาเรามองกับคอมพิวเตอร์มองมันต่างกันนะครับ บางครั้งเราอาจจะใช้ตัวช่วยในการที่จะ ปรับสีดีกว่านะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ กดเข้าไป แล้วก็เราไปที่ผิวคน นะครับ แล้วก็แค่ดึง กดคลิกซ้ายแล้วก็ดึง อ่า มันก็จะดึงส่วนผิวของคน ส่วนสีในภาพได้นะครับ อ่า จริงๆ ถ้าเรามองว่าผิวคนนี้อาจจะจริงๆมีอาจจะมีแค่สีส้มแต่จริงๆมีสีแดงด้วยนะครับ คราวนี้คนเราต้องการให้ผิวขาวเงี้ยเราก็เหมือนเดิมใช้ตัวเดิมใช่ไหม แล้วก็ดึงลงล่าง อ่า สีผิวคน อาจจะดึงเยอะไปก็ดึงขึ้นนิดนึง นะครับ อ่า ไปสีแดงนิดหน่อย นะครับ โอเค เราอยากต้องการสีกางเกงให้เข้มขึ้นก็ได้ เรามาที่แซดนะครับ อ่ะ ก็ดึงสีในภาพ อ่ะ ต้องการ กางเกงสีน้ำเงิน หรือต้องการเทาก็ได้ นะครับ หรืออย่างหนึ่งเราต้องการเปลี่ยนสีกางเกงเนี้ยเราลองไปที่ฮิวนะครับฮิวเป็นเรื่องเฉดสีเรื่องสีสันในภาพใช่ไหมครับ อ่าเราลองเราลองดูอ่าลองดูว่ามันสามารถเปลี่ยนเป็นสีอะไรได้บ้าง อ่า แต่อย่าลืมว่ามันจะกระทำสี ในภาพที่เหมือนเหมือนกันเหมือนภาพนี้ใช่ไหมครับ ก็จะ มันจะมีตัวที่เป็นโลโก้เนี่ยอ่า สีมันเป็นสีน้ำเงินด้วยมันก็จะโดนกระทำไปด้วยนะครับ ถ้าเราไม่ชอบก็แค่กด double click แล้วก็มันจะกลับไปศูนย์นะครับ ต่อมา Color Grading นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการทำโทนสีในภาพเหมือนกันนะครับ Mid tone mid mid tone นี้ก็จะเป็นสีสีตรงกลางนะครับ สีตรงกลางของ Shadow แล้วก็ Highlight นะครับ เป็นการทำโทนสีของภาพนะครับ สมมติถ้าเราทำไม่ถูกทำเพี้ยนๆไม่ชอบอย่างเงี้ยเราก็แค่ดับเบิลคลิก วงกลมนี้ก็กลับที่เดิม นะครับ ได้ Shadow ก็ได้ นะครับทำสีทำโทนในภาพครับ ดับเบิลคลิกก็กลับที่เดิม ดับเบิลคลิกก็กลับที่เดิมนะครับ โอเคต่อมา Optic นี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ค่าของกล้องเราครับให้ให้ถูกต้องนะครับ เหมือนปกติอะภาพนี้ มันจะขึ้นอย่างนี้เลย มันจะไม่มีมันไม่ได้ติ๊กเลยนะครับ แต่ว่า ครั้งนี้ผมแบบติ๊กไว้ก่อนแล้วนะครับ มันก็จะเป็นติ๊กทุกภาพเลยนะครับ ที่เราถ่าย เราสามารถเลือกได้ เราได้รู้ว่า จริงๆแล้วมันถ่ายจากกล้องอะไรเลนส์อะไรอย่างเงี้ยก็จริงๆแล้วมุมมองภาพจะเป็นแบบไหนนะครับ เพราะว่า มุมมองของที่ Adobe มองกับ มุมมองจริงๆอ่ะมันต่างกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราอาจมาตั้งค่าเองก็ได้นะครับค่าเองดีกว่า ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ geometry นะครับ geometry ก็จะเป็นการปรับ ปรับมุมของภาพนะครับ เราลองดูก็อันแรกก็จะเป็นการยืดหดนะครับ การหมุนภาพได้นะครับ เช่นสเกลภาพอะไรเงี้ยก็จะอยู่ในส่วนนี้นะครับ geometry นะครับ อันนี้ลองเล่นดูได้ หรือบางครั้งเราตั้งให้มัน auto ก็ได้ครับ บางครั้งมันบิดเบี้ยวเงี้ยก็ต้อง auto ได้ นะครับ Effect Effect ก็พวก grain ใส่พวก grain ในภาพ ต้องการดูภาพเหมือนวินเทจวินเทจดูเก่าๆเงี้ยเราก็ใส่ภาพ หรือ vignette เนี่ย vignette ก็จะเป็นการใส่ขอบ ขอบดำขอบขาวได้ ถ้าไม่ชอบก็ดับเบิลคลิกให้มันอยู่ที่เดิม ในส่วนของ calibration เนี่ยก็จะเป็นการปรับโทนสีของภาพเหมือนกันนะครับ อ่า ก็ ในส่วนมันจะปรับในส่วนของ Shadow ด้านมืด ด้านสีแดง สีเขียว สีน้ำเงินนะครับ อันนี้ก็ลองเล่นดูได้ว่ามันจะ ไปทางไหนนะครับ เราต้องเราต้องเรียนรู้นะครับ เราต้องทดลองไปว่าเราชอบแบบไหนนะครับ ก็ไอ้ส่วนนี้ก็คือเกี่ยวกับการทำของโทน โทนของภาพได้นะครับ โอเค ในส่วนต่อมาเรามาดูด้านขวานี้นะครับ ก็อันแรกก็จะเป็นการ crop ภาพเนาะ เป็นการ crop ภาพ เราก็สามารถที่เลือกได้ว่ามันจะมี preset อยู่นะครับ ว่าจะเอาแบบไหน สี่ต่อสาม สิบหกต่อเก้า สิบหกต่อสิบ ก็ได้นะครับ หนึ่งต่อหนึ่ง ก็ได้นะครับ โอเค ถ้าเราไม่ชอบก็แค่กด Ctrl แล้วก็ Z ที่คีย์บอร์ด อันต่อมาก็จะเป็นการเหมือนเอ่อ ลบในส่วนที่เราไม่ต้องการอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ เช่น เอ่อเป็นเหมือนสแตมป์ภาพ เราต้องการที่จะอ่ะสมมุติว่าจะลบตัวนี้ ลบ ลบไฟตัวนี้ใช่ไหมครับ ก็แค่ลาก แล้วก็มันจะไปหาพื้นที่แล้วก็มาปิด เหมือนเปรียบเสมือนเป็น เป็นปัตเตอร์อะแล้วก็มาปิดในส่วนนี้ที่เราไม่ต้องการ นะครับ ให้ ถ้ามันยังเห็นอีกเราก็แค่ อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เลือกสถานเลือกที่ ได้นะครับ